ครับโอเคนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแต่งรูปด้วยโปรแกรม Lightroom นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าจะแต่งรูปให้ได้แบบนี้นะครับ จะต้องมีไฟล์ รูปภาพนะครับที่ถ่ายมาแสง under แบบนี้นะครับ ก็คือมืดๆนะครับ แล้วก็ค่อยไปปรับเอาในโปรแกรมนะครับ ทีนี้ ที่ต้องโหลดอันดับแรกนะครับ ก็คือโปรแกรม Lightroom นะครับ พี ซี นะครับ ซื้อเอานะครับ ตัวนี้ หรือว่าจะตามหาโหลดตาม ตามที่ท่านหาได้นะครับ ส่วน ที่ ผมได้แปะไว้ให้นะครับ จะเป็น Preset ต่างๆนะครับ ทีนี้วิธีโหลด Preset ตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะโหลดโหลดนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาเข้าไปดูในโปรแกรมนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ พอเข้ามาในโปรแกรมแล้วหน้าต่างมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะแต่งรูปนะครับ ให้เรา คลิกไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็ import photo นะครับ เราต้องเลือกรูปที่เราจะเอาเข้ามาแต่งนะครับ ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกก่อนว่ารูปที่ใช้แต่งในคลิปนี้นะครับ เป็นรูปที่ถ่ายมาใหม่นะครับ เพราะว่ารูปเก่าผมเผลอลบไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปพวกนี้นะครับ เอาไว้ให้ลองไปโหลดไปแต่งกันเล่นดูนะครับ อ่าโอเค แล้วก็กด import เข้ามานะครับ หลังจากที่กด import นะครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าโอเค ทีนี้นะครับให้เรากดไปที่ develop นะครับทางขวาบนนะครับ develop ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ารูปมันมืดๆใช่ไหมครับ มันติดมืดอ่า ติดมืดแบบนี้เพราะว่าตั้งใจจะถ่ายให้มันมืดมานะครับ เพื่อที่เราจะมาดึงแสงทีหลังนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไปที่ ไปที่ preset นะครับ ตัวนี้ ไปที่ preset ปุ๊บ แล้วก็ import preset นะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ของผมโหลดมานะครับ มันอยู่ที่หน้าจอนะครับ กดคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ import ปุ๊บเข้ามานะครับ หลังจากที่กด import เข้ามานะครับ มันก็จะมาอยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับ อาจจะเห็นว่ามันมีนี้นะครับที่ เคยทำไว้แล้วนะครับ อ่าโอเคเนาะทีนี้หลังจากที่ได้ preset จากที่ผมเอาไว้ให้แล้วนะครับ ก็มาเลือกใช้เลยว่าจะใช้อะไร นะครับ ที่ผมใช้แต่งล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว ดี ดับเบิลยู Light นะครับ อ่าโอเค มันก็จะสว่างสว่างแบบนี้นะครับ คือทางขวานี้นะครับ จะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ ทางขวานี้เราใช้แค่เท่านี้ก็พอครับ เราใช้แค่กรอบถึงตัวข้างบน tone curve ก็พอนะครับ ตัวข้างบนนี้นะครับจะเป็นเพิ่มความอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเย็นหรืออุ่นหรือร้อนนะครับของ ตัวรูปภาพนะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนข้างล่าง tint นะครับ ก็คือจะเป็นการปรับสีนะครับ ว่าจะเป็นโทน ขียวหรือโทนชมพูนะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ ส่วน Expose นะครับ Expose คืออะไร Expose ก็คือเพิ่มแสงลดแสงนะครับของรูปภาพนะครับ ทั้งหมดในรูปนะครับ เพิ่มความสว่างนะครับ อ่า Contrast ล่ะ เพิ่มปุ๊บมันก็จะเข้มมันก็จะอ่อนอย่างนี้นะครับ Contrast ส่วนไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ก็คือจะเป็นการทำแสงรอบๆนะครับ แสงบริเวณรอบๆ สว่าง ถ้าครับถ้าเพิ่มขึ้นก็จะสว่าง ถ้าลดลงก็จะลดลงแบบนี้นะครับ น้อยลง ส่วน Shadow นะครับ จะเห็นว่ามันจะปรับเงาทั้งหมดนะครับ Shadow มันจะปรับเงาทั้งหมด ถ้าเพิ่มสูงขึ้นมันก็จะลบเงาออกนะครับ อ่า ลบเงาออกแบบนี้ ส่วน White นะครับ ก็จะเป็นการปรับสีขาวนะครับ ปรับสีขาวที่มีอยู่ภายในรูปนะครับ ปรับสีขาวเนาะภายในรูปนะครับ ทีนี้ส่วน Black Black ก็คือเพิ่มเพิ่มตัวจุดสีดำนะครับ เพิ่มหรือลดนะครับ ตัวนี้ ส่วน texture คืออะไร texture ก็คือจะเห็นพื้นผิวนะครับ พื้นผิวรอบๆในรูปนะครับ ก็คือถ้าลดต่ำมันก็จะเป็นสีมัวๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเพิ่มสูงขึ้นมาภาพมันก็จะจริงขึ้นแล้วก็จะแข็งขึ้นนะครับ ตัวนี้ ส่วน clarity ล่ะทำไงนะครับ clarity ก็คือเนี่ยครับความความเอ่อเขาเรียกความนวลนะครับ ความนวลของภาพนะครับ ก็คือถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยภาพมันก็จะชัดนะครับ แล้วก็จะมีเงาสะท้อนที่ชัดมากขึ้นนะครับ Dizzy ก็คือเพิ่มเพิ่มสีนะครับ อ่าโอเคนะครับ ข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นเพิ่มความเข้มสีแบบนี้นะครับ เพิ่มทำให้สีมันสดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้ครับสองอันนี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้ จะมีเครื่องมือประมาณหนึ่งนะครับหนึ่งอันนี้มันเอาไว้ crop นะครับ เอาไว้ crop รูปภาพ crop แนวตั้งแนวนอนได้หมดนะครับ crop แล้วก็ถ้า crop เสร็จแล้วก็กด done อย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเราไม่เอาทำไงนะครับ กด reset ไปเลยครับ อ่าโอเค หรือว่ากดที่ crop แล้วก็กดมา reset crop ได้นะครับ ตัวนี้ อ่าอีกอันนึงนะครับ จะเป็นวงกลมอันนี้นะครับ วงกลมตัวครอบไว้พอบริเวณแสงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปรับลดปุ๊บ มันก็จะรอบๆ รอบๆก็จะลดลงนะครับ เราสามารถกดสลับกันได้นะครับ ถ้ากดปุ๊บข้างในมันก็จะสว่าง หรือว่าจะมืดลงนะครับ ก็คือจะเป็นการโฟกัสจุดที่บริเวณข้างในนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Shifter นะครับ ก็จะทำให้เนี่ยครับ ก็คือจะเพิ่มแสงเข้ามา เราต้องเปลี่ยนจาก Expose นะครับ เป็น Lighten นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปรับแสงตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นแสงเหมือนแสงดวงอาทิตย์นะครับ แสงเหมือนดวงอาทิตย์ ปรับ ปรับ texture ปรับ expose อะไรให้มัน balance นะครับ รูปที่ถ่ายมาตัวนี้มันยังมันสว่างเกินไปนะครับ มันเลยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราปรับวงกลมกัน ปรับวงกลม เนี่ยครับ ก็ถ้าปรับบริเวณรอบๆลงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีแสงขึ้นมาทางขวานี้นะครับ อยากได้รูปสว่างทำไงนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูรูปอื่นกันบ้างนะครับ เนี่ยรูปอื่นนะครับ มันก็จะเป็น เดี๋ยวเราสามารถปรับ ปรับ ปรับขึ้นความสว่างขึ้นลงได้ตาม ตามชอบของเรานะครับ อ่ะ พอเราได้ปุ๊บ เราก็จะมาคุม เนี่ย มันก็จะมืดลง ข้างๆก็จะมืดลง มันก็จะเด่นแค่ตรงที่เราโฟกัสนะครับ อ่ะ แล้วกด done กด done เสร็จปุ๊บ เราก็มาเพิ่ม เพิ่มแสงนะครับ บริเวณที่แสงมันเข้านะครับ ให้เรา ให้เราเลือกบริเวณที่แสงมันจะเข้านะครับ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะ เนี่ย มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับ รูปที่ถ่ายมาตัวนี้ผมบันทึกภาพออกมาเป็น สอง เค เนาะ มันก็จะชัดหน่อยนะครับ อ่ะ เนี่ย จะประมาณนี้นะครับ พอเราสมมุติว่าไม่อยากใช้ Preset นะครับ อยากใช้โปรแกรมเองนะครับ โอเค กด Reset ไปเลยนะครับ ถ้าอยากใช้เอง แล้วเรามาจิ้มหา white balance ก่อนครับ มันก็จะได้ balance ในภาพขึ้นมา พอได้ balance ในภาพเสร็จปุ๊บ อ่ะ เรามาเพิ่มแสงดูนะครับ เพิ่มแสงดู เดี๋ยวเราดึงตัว texture กับ clarity ขึ้นมานะครับ อ่า ภาพมันก็จะชัดขึ้นนะครับ โอเค เรามาดึงแสงดูนะครับ อ่า ดึงแสงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ลองปรับ contrast เล่นดูนะครับ ก็ตามชอบเลย ก็คือแต่งรูปแบบนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับ อ่า เนี่ย เอาลง เอาขึ้น เอาลง ตามที่เราคิดว่ามันสวยนะครับ ในแบบของเรานะครับ อ่ะ โอเค ได้แบบนี้เราทำไงนะครับ สำหรับผมก็ ผมก็จะชอบ ใช้คุมแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ ลดแสงรอบๆนะครับ อ่า มันก็จะได้ภาพประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาใส่ ใส่ ใส่แสงไฟ แสง แสงอาทิตย์นะครับ เนี่ย ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เนาะ สำหรับสไตล์แต่งภาพแบบนี้นะครับ ของผมนะครับ รูปอื่นๆก็ทำได้เช่นกันนะครับ ก็ อ่ะ กดเลือกไปเลย อะไรอย่างนี้นะครับ กดเลือกไปเลย แล้วก็ปรับแต่งตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะมานำไฟล์ออกทำยังไงนะครับ สมมติว่าจะเอาออกทีเดียวเลย คลิกคุมทั้งหมดนะครับ กดชิปแล้วก็คลิกคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ Export นะครับ แล้วกด Export ตัวนี้นะครับ ปุ๊บแล้วนะแล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บนะครับ อันนี้ผมเอาไว้เดสก์ท็อปเนาะ แล้วตั้งชื่อโฟลเดอร์อะไรต่างๆไปนะครับ ทีนี้เรามาเลือกความละเอียดนะครับ ใครแนะนำให้ตั้งเกิน สองพัน ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งตั้งเอาตามนี้เลยครับ อ่านี้เป็นหนึ่งร้อยเนาะ นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ อ่าตัวนี้จะเป็นลายลายลายน้ำนะครับ ลายน้ำ สมมุติว่าลายน้ำนะครับ อยากได้ทำยังไงนะครับ edit watermark เลยนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็มา เอ่อ เลือก text นะครับ เป็น text ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น text ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ ตามที่เราจะพิมพ์ test อ่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับฟอนต์นะครับ ปรับรูปแบบฟอนต์ โอเคนะครับ ปรับรูปแบบฟอนต์ ก็เลือกเลยตามที่เราชอบเลยนะครับ ปรับ ปรับเงาด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเอาวางตรงกลางหรือซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้จะเป็นปรับเลือกมุมวางนะครับ มุมวาง ตัว ลายน้ำนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ กด save อ่า มันก็จะเป็นชื่อใหม่นะครับ new อ่า นี้ผมขอตั้งเป็นทดสอบแล้วกันนะครับ new test ปุ๊บนะครับ มันก็จะออกมานะครับ อ่า โอเค กด export ปุ๊บ อ่า ไฟล์ export มันจะอยู่บนซ้ายนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้ export เท่าไหร่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ออกมาแล้ว นะครับ เนี่ย อันที่เราแต่งเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี test ตัวนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย test นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ